วิธีใหม่แห่งการ Camping ไม่ต้องบ่นเรื่องร้อน เมื่อไหร่จะแห้ง
เฮียต้องเฮียมีกางเกง
มีมีมี
ตัวสั้นนะคะ
มี
มี
แต่ว่า
จะทำยังไงให้มัน continue ก่อน
เฮ้ยเราก็เล่าเลยเมื่อคืนไม่จบนะเนี่ยต้องมาต่อรอบสอง
เราก็บอก
สิบ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้หกสิบ
ตอนที่เอาร่มกลับมาใช่ไหม
ที่ตาลุกเนี่ย
ใช่
ตอนนี้ที่นี่ฝนกำลังตกนะครับผม เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ทดสอบเต็นท์ด้วยนะครับ เต็นท์ polycotton จาก Quechua นะครับ ก็ ปริมาณฝนตอนนี้ยังไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ ประมาณที่ปัดน้ำฝนเบอร์หนึ่งนะครับผม ตัวน้ำฝนหลังจากเริ่มตกมาได้ประมาณสักห้านาทีนะครับ ผิวของตัวเต็นท์นะครับ ยังไม่ซึมน้ำนะครับ น้ำยังกลิ้งอยู่เหมือนใบบอนนะครับ แต่ตอนเนี้ย ทิ้งไว้สักประมาณสักเริ่มสักเข้านาทีที่สิบนะครับ ตัวหยดน้ำฝนจะค่อยเริ่มซึมเข้าไป ในผิวของเนื้อผ้านะครับ อย่างภาพที่เห็นนะครับ ค่อยๆซึม เนาะเริ่มเห็นว่า จุดที่โดนน้ำเริ่มมีเป็นจุดๆสีเข้มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูว่า เขาจะอิ่มน้ำขนาดไหนแล้วจะได้พาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะครับว่า ด้านในเป็นยังไง ตอนนี้ข้างในครับยังปกติมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวรอให้ผิวภายนอก ซึมน้ำทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ แล้วเราเข้าไปดูข้างในกันว่าการกันน้ำของเขา ดีแค่ไหนครับ
จะไปถึงเซเว่นโอ้ my god
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในของเต็นท์ Tepee ห้าจุดสอง นะครับ จาก Quechua นะครับผม ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ข้างนอกเราพาดูตอนข้างนอกมันฝนตกอะเนาะ ถ้าเรามาอยู่ด้านในนะครับ น้ำยังไม่ได้มีการซึมผ่านใดๆนะครับ ตรงส่วนที่เป็นตะเข็บนะครับ ซีมซีลนะไม่ได้มีนะครับ เป็นการเย็บ เนื่องจากเป็นเต็นท์ที่ทำจากผ้า polycotton นะครับ ก็เลยจะไม่มีการใช้เทปซีลในการกันน้ำนะครับ โดยใช้ วิธีการกันน้ำโดยคุณสมบัติของเส้นใยเท่านั้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ก็ฝนตกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็รอให้เขาซึมอยู่ ก็ ยังไม่ซึมนะครับ แล้วก็สัมผัสเนี่ยด้านในมีความรู้สึกถึงความชื้นน้อยๆนะครับ เพียงแค่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่บอกว่ามันเย็นเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็มีความชื้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีการซึมน้ำใดๆผ่านเข้ามา ฝนยังไม่หยุดนะครับผมเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราเปิด เต็นท์ตัวนี้นะครับ มีช่องที่เป็นช่องเขาเรียกว่าช่องสังเกตการณ์ที่เป็นช่องพลาสติกใสเนี่ยนะครับ แม้ว่าฝนตกนะครับ เราก็จะอยู่ในเต็นท์ได้อย่างไม่อึดอัดนะครับ ถ้าสมมติเนี่ยนะ ถ้าเราเปิดไว้แล้วเราก็จำเป็นต้องอยู่ข้างในนะครับ ต้องอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็โล่งดีนะครับ ถือว่าโล่งดี ทีนี้เรามาลอง ดูนะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นช่องระบายอากาศของเขานะครับผม ภายในเต็นท์นะครับ จากจุดยอดสูงสุดของของเต็นท์นะครับ ลงมานะครับ ก็จะมี ส่วนที่เป็นมุ้งสำหรับถ่ายเทอากาศโดยรอบนะครับ มีอยู่ทั้งหมด หก ช่อง ไม่มีร่องรอยของน้ำกระเซ็นผ่านเข้ามาที่มุ้งนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ฝนครั้งนี้ยังลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็ รอดูกันต่อไป ในส่วนที่เป็น flysheet ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่เหนือ inner นะครับ ไม่มีร่องรอยของ น้ำซึมผ่านใดๆนะครับ นี่คือ ฝนตกประมาณที่ปัดน้ำฝนเบอร์หนึ่ง นะครับ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนิดๆแล้วนะครับ ก็ยังคงสภาพนี้อยู่ได้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะผ่านนะ ถ้าตกนานๆกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ส่วนที่เป็นมุ้งที่หลายๆท่านอาจจะกังวลนะครับว่า ผนังของเต็นท์เนี่ยมันเอียงๆอย่างนี้แล้วยังมีมุ้งระบายอากาศอีกตอนฝนตกน้ำมันผ่านมุ้งแน่นอน ส่วนผ้าม่านไว้ใจได้ไหมผ้าม่านเป็น ผ้าชนิดเดียวกันกับตัวเต็นท์เลยนะครับ ถูกมาเย็บซ่อนไว้ด้านในนะครับ แล้วก็มีซิปนะครับ นี่เปิดเลยแอบเปิดนะครับ นี่ น้ำผ่านมุ้งเข้ามาจริงๆครับเพื่อนๆนะครับ หยดอยู่ที่ผ้าม่านเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็จะไหลผ่านผ้าม่าน ลงไปที่ปลายสุดของของตัวผ้าม่านนะครับ ก็จะ ว่าง่ายๆ มันก็เด่นก็จะไหลทิ้งออกไปข้างนอกเลยนะครับ ก็ ไว้ใจได้อยู่นะครับ เรื่องการกันน้ำทำมาได้ดีเลยนะครับ ภายในห้องเนี่ย ในแต่ละส่วนต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของ การซึมน้ำใดๆที่ผ่านเข้ามาเลยนะครับ โอเค ในส่วน inner ก็ เมื่อมันไม่ผ่าน flysheet นะครับ inner ก็แห้งสนิทนะครับ ก็ถือว่า กันน้ำได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถ ดูได้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนๆแอบอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่า มีใครเข้าออกหรือใครมานะครับ ตอนนี้เริ่มมีแสงสว่างแล้ว อีกไม่นานฝนคงจะหยุดนะครับ คงจะไม่ไม่แรงกว่านี้แล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวเรา จะได้ออกไปดูสภาพผิวภายนอกหลังจากฝนหยุดแล้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ในห้องนั่งเล่นและห้องนอนก็ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวคือในห้องนอนมันมืดนะถ่ายไม่ค่อยเห็นก็ดูในห้องนั่งเล่นแล้วกัน มีส่วนที่เป็นผ้าเลยนะครับ นี่ นะครับ ฝนไม่สาดนะครับ นี่ฝนตกอยู่แต่ว่าไม่สาดหรอกนะ เพราะว่า เขาจะมีเขาเรียกว่ามีระบายนะครับบังกันฝนสาดในระยะหนึ่งนะครับ ในองศาหนึ่งถ้าฝนมันมาเอียงมากกว่านี้ อาจจะ สาดได้นะครับ ยังไงก็คอยสังเกตแล้วกัน ถ้าจะใช้งานตัวนี้ถ้าฝน รุนแรงลมรุนแรง ช่องระบายอากาศช่องนี้ คงต้องปิดนะครับผม ตรงนี้ก็มีที่ม้วนรัดปกตินะครับผม แล้วก็ม่านม่านนี้ก็เปิดได้นะครับเนี่ยสามารถเปิดได้นะ สำหรับแบบใครเออร้อนระบายอากาศดีไหมอะไรเงี้ย แต่จริงๆตัวมุ้งก็ก็ถ่ายเทอากาศได้ดีเลยนะครับ ดีแล้วนะครับ นี่โล่งระดับนี้เลย นะครับ ใหญ่พอเหลือเฟือ แล้วก็เปิดเป็นมุ้งทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ม่านก็ใช้สำหรับในการบังนะครับ ก็ช่วยระบายอากาศได้ดีนะครับ โดยห้อง นั่งเล่นเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตัวผ้าของเต็นท์นะครับ polycotton ก็ว่าง่ายยังซึมน้ำได้ไม่อิ่มตัวทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ก็ พอดีฝนหยุดก่อนแล้วก็แดดออกนะครับ ก็จึงเริ่มแห้งนะครับ เราก็เลยเห็นเพียงแค่ ร่องรอยที่มีน้ำซึมเข้าไปในเนื้อผ้าเพียง ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฝนตก สาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องโดนฝนหนักๆอีกสักฝนหนึ่งคงจะได้เห็นภาพที่ ตัวเนื้อผ้าซับน้ำไว้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ ด้านในมีความชื้นนิดนึงอย่างที่บอกนะครับผม ก็ถือว่า เรื่องการกันน้ำ ไว้ใจได้ครับ สาม ชั่วโมงผ่านมา
ถ้าเอาก็ต้องเชื่อฟังหมามีมานั่งมานั่งในนี้กินข้าวให้เรียบร้อยเดี๋ยวเอาของไปซื้อให้
หลังจากฝนหยุดไปแล้วก็ถูกแดดอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวเนื้อผ้าเริ่มเริ่มที่จะค่อยๆแห้งนะครับ แต่ก็ยังหลงเหลือส่วนที่ยังเก็บความชื้นไว้นะครับ ก็ยังเห็นเป็น สังเกตสีตรงส่วนที่มีความชื้นมันก็จะเข้มกว่าส่วนที่เริ่มแห้งแล้วนะครับผมก็ ถือว่า เป็นปกติของ ผ้าประเภทนี้นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น polycotton หรือแม้กระทั่งถ้าจะเป็น cotton จริงๆ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เราดูข้างนอกแล้วนะครับ นี่คือจากด้านในนะครับ ส่วนที่เริ่มแห้งและส่วนที่ยังมี การซับน้ำไว้นะครับ ก็จะเห็นเป็นกระดำกระด่างอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสี เหมือนแบบเขาเรียกอะไรล่ะ ส่วนแห้งส่วนเปียกนะครับ ปนกันอยู่เดี๋ยว พอแห้งสนิทแล้วเนี่ย ก็จะกลับไปเป็นสีเดิม นะครับ ส่วนฝั่งนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ ถ้าสัมผัสดูตอนนี้ แห้งนะครับ แห้งกว่าตอนฝนตก ตอนฝนตกเรามาจับดูมันมีความรู้สึกชื้นๆนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ แห้งเลยนะครับ ด้านนี้แห้งเลย แต่ตรงส่วนที่เป็นช่องใสยัง <laughs> หยดน้ำยังมีนะ นี่เอาผ้าเช็ดแล้วนะครับ ยังไม่แห้ง นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ผมพยายามเก็บข้อมูลรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการเลือกซื้อเลือกใช้เต็นท์ของเพื่อนๆนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนคนไหนยังมีข้อสงสัยหรือมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมตอบทุกคำถามแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ